สวัสดีครับเพื่อนๆกดติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับ ผมจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงมาให้ทุกท่านได้ชมกันที่ช่องนี้แบบไม่มีกั๊กครับ ตอนนี้ผมจะให้ทุกท่าน 3 วินาทีกดหยุดอ่านและแคปหน้าจอครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิแคปหน้าจอแล้วเนาะ กดติดตามได้เลยนะครับ เมื่อกดติดตามก็ไปกดดูที่ช่อง มันจะมีหน้าหลักกับวิดีโอ กดวิดีโอแล้วลูดดูได้เลย 200 คลิปนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูทีละภาพกันเลย มันสวยตรงไหนครับ ก็คือให้เวลา 3 วิแคป 1 2 3 แคป 1 2 3 แคป เห็นไหม 1 2 3 แคป 1 2 3 แคป มันจะมีหน้าหลัง 2 ชุด ความสวยของมันก็คืออย่างนี้ครับ เพื่อนๆดูเห็นความวาวความใหม่ของมันไหม มันจะย้อนเวลาไปถึงเหรียญที่มันผลิตใหม่เริ่มใหม่อะ เพิ่งออกจากโรงกษาปณ์อะ วาวๆอะ แต่มันก็ผสมกับความเก่าอะ ความเก่าที่มันเป็นคราบสนิมเขียวอะครับ สนิมเขียวจะเกิดกับทองแดงเท่านั้นนะครับ คุณเห็นไหมว่ามันสวย เห็นไหมครับ สนิมเขียวสวยครับ สนิมเขียวสวยครับ แล้วระหว่างที่ผมเลื่อนภาพเนี่ยก็ผมขยายเอาใจคนดู YouTube ช่องผมนะครับ ผมให้ดูเลย เห็นไหม มันมีทั้งความใหม่ แล้วมันมีทั้งสนิม ความเก่า กาลเวลาที่นานมาผสมกันในเหรียญเดียว มันรู้สึกว่ามันเป็นเหรียญที่มันสมบูรณ์แบบ คุณจะเห็นเหรียญที่มันใหม่ ย้อนเวลาไป 70 ปี เนี่ยคุณดูพศ24อะไรนะ24อะไรคุณดูแต่ละ2473อย่างเงี้ย โอ้โห มันย้อนเวลาไปหลายสิบปี แล้วมันก็ย้อนกลับไปเหมือนเราไปอยู่ในยุคนั้น แล้วก็เจอเหรียญวิ้งวิ้งวาววาวใหม่ๆ แต่มันก็อีกครึ่งหนึ่งมันก็สะท้อนถึงความนานที่มันผ่านมา 70 ปี โดยมีคราบสนิมโผล่ขึ้นมาให้เห็น มันเป็นความสวยงามที่ซ้อนกันในเหรียญเดียว คือเป็นเหรียญที่สุดๆ สวยมากครับ อ่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรปกติเนาะ นี่ก็ปกติครับ เอาใจคนดู YouTube ไปเฉย เห็นชัดยังเพื่อน โอเคนะ แคปแล้วนะ อ่ะ 1 2 3 โอเคนะ 1 2 3 โอเค หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม โอเค สุดยอดครับ ช่องนี้รวบรวมเหรียญสวยๆ ให้ทุกท่านชมกันแบบไม่มีกั๊กเลยนะจ๊ะ ก็แน่นอนถ่ายหลายคลิปครับ เรียงกันเป็น 20-30 คลิป มันก็มีเต็มบ้างเนาะ โอเคครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ ถ้าผมไม่ถ่ายไว้นะครับ เหรียญนี้ถูกขายไปท่านจะไม่เห็นแน่นอน เดี๋ยวมันถูกขายไปท่านจะไม่เห็นแน่นอนครับ โอเคนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ ทุกท่าน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ช่องนี้ไม่มีกั๊กนะจ๊ะ กดติดตามได้เลยนะครับ กดติดตามเสร็จกดไปที่ช่องแล้วไปดูหน้าหลักกับวิดีโอ เลือกวิดีโอแล้วรูดดู 200 คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ